พ่อบ้านจักรพรรดิปีศาจตอนที่ 306 ผู้อาวุโสหลี่และคนอื่นๆน่ะเป็นยังไงบ้าง พวกเขาน่าจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้ใช่ไหม นายน้อยหญิงเล่ยและผู้อาวุโสหยานน่ะไม่ได้มาด้วย เพราะว่าท่านน่ะมีแผนบางอย่างให้พวกเขาทำ ถูกต้อง ข้าบอกพวกเขาให้เคลื่อนไหวอยู่รอบๆจริงๆในครั้งนี้ แล้วคนอื่นๆล่ะ คนอื่นๆก็ไม่ได้มาด้วยเหมือนกัน ทำไมล่ะ เนี่ยเป็นความคิดของข้าเอง เมืองเมคามังกรเนี่ยไม่อนุญาตให้จอมยุทธระดับขั้นแตกฉานเข้ามา และเจ้าเองก็บอกข้าว่าอย่าเปิดเผยป้ายตายของเราเร็วเกินไป เพราะฉะนั้นข้าก็เลยยายโง่ เจ็ดตระกูลใหญ่อะไม่พาจอมยุทธระดับขั้นแตกฉานมาด้วย ก็เพราะว่าพวกเขาอะแข็งแกร่งอยู่แล้ว ในขณะที่พวกเจ้าอะไม่มีอะไรเลย ถ้าเจ้ากับหยุนไห่ต้องตายอยู่ที่นี่แล้วก็ตระกูลหลัวก็จบสิ้นแล้ว และความพยายามรวมถึงแผนการของข้าที่จะช่วยเหลือตระกูลน่ะ มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ ข้าต้องมาโยนแผนการและความพยายามนั่นทิ้งในท้ายที่สุดอย่างนั้นเหรอ ใช่ ข้ามันไม่ฉลาด แล้วก็ไม่มองการไกล และเจ้าล่ะ หลังจากที่เจ้าอ่ะ หายไปถึง5 ปี จู่ๆเจ้าก็กลับมา แล้วก็ตวาดใส่ทุกๆคน ที่เจ้าเห็นว่าเกะกะลกหูลกตา เป็นแบบนี้เจ้าไม่กลับมาซะยังจะดีกว่า พ่อบ้านโจ อย่าไปใส่ใจเลยนะ นางน่ะ ไม่ได้ตั้งใจพูดอย่างนั้นจริงๆหรอก จริงๆแล้ว นางคิดถึงท่านทั้งวันแล้วก็ทั้งคืนเลยนะ เออ ข้ารู้นะ เนี่ยก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่นางทำตัวแบบนี้ ผู้อาวุโสปัง ส่งข้อความผ่านหยกส่งสารไปยังผู้อาวุโสหลีให้คอยมาสนับสนุนเราด้วย ข้ามีลางสังหรณ์ว่าพวกเราอ่ะอาจจะต้องปะทะกับตระกูลอุปราชครั้งยิ่งใหญ่ แปลกมาก วันนี้ข้าไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเลย ข้าหงุดหงิดฉุนเฉียวกับทุกๆอย่าง แล้วก็บ่นตวาดใส่ทุกๆคน จนเกือบจะมีการปะทะกันอย่างรุนแรงด้วย นี่มันเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ค่อยดีเลย ถ้าข้าปล่อยให้ความโกรธครอบงำ ข้าอาจจะใช้แต่กำลัง ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย ถ้าข้าไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ มันมีโอกาสสูงที่ข้าจะทำอะไรลงไป โดยที่ข้าต้องเสียใจในภายหลัง เฮ้ย นี่ข้าใกล้จะบรรลุพลังของเนตรศักดิ์สิทธิ์แห่งช่องว่างมิติขั้นที่ 2อย่างนั้นเหรอ 4 วันต่อมา เฮ้อ มันล้มเหลวอีกตามเคย เนี่ยเป็นเพราะว่าจิตวิญญาณของข้ามันอ่อนแอลง หรือเป็นเพราะ จิตที่วาวุ่นของข้ากันแน่ ดูเหมือนว่าข้าจำเป็นที่จะต้องควบคุมจิตใจ และขจัดสิ่งรบกวนใจออกไปให้หมด ขจัดออกไปให้หมด มีอะไรงั้นเหรอ ท่านหัวหน้าตระกูลหลงส่งข่าวมาบอกว่า พวกเขาต้องการหารือเกี่ยวกับการต่อสู้รอบสุดท้ายระหว่างเจ็ดตระกูลใหญ่กับเจ้า แต่ว่า ไม่กี่วันมานี้เจ้ากำลังนั่งฝึกวิชาอยู่ แล้วก็ เอาละข้าเข้าใจแล้ว หัวหน้าปัง ท่านรู้สึกไหมว่าเขาเปลี่ยนไป พ่อบ้านโจน่ะไม่ได้เปลี่ยนไปหรอก เขาแค่กลับไปเป็นเหมือนแต่ก่อนในเมื่อ8 ปีที่แล้ว เขาดูเหมือนกับตอนนั้น ตอนที่อยู่ในป่าแห่งหมอก โจฟ่าน เมื่อ8 ปีที่แล้วอย่างนั้นเหรอ จอมยุทธสายปีศาจน่ะ จะสนใจแต่เฉพาะตัวเองเท่านั้น แต่ด้วยประสบการณ์ในหลายๆปีที่ผ่านมานี้ ทำให้จิตใจของข้าน่ะ ไม่สงบเยือกเย็นเหมือนแต่ก่อน นั่นคือสาเหตุว่าทำไม ที่ข้าไม่สามารถบรรลุพลังระดับขั้นที่2ได้ พวกสิ่งที่ทำให้ไขว้เขวแล้วก็ความรู้สึกพวกนี้จะต้องถูกกำจัดออกไป ผู้ที่แข็งแกร่งน่ะ ไม่จำเป็นต้องมีตัวถ่วงหรอก น้องชาย การสังหารด้วยจิตของเจ้าเนี่ย ทำให้ข้าตาสว่างเลย ไม่เจอกันนานเลยนะพี่จิว ที่รัก วันนั้นเจ้าอะเท่มากเลย ถ้าเจ้ากล้าตะโกนแบบวันนั้นอีกแล้วก็ ข้าจะฉีกกระชากลิ้นของเจ้าออกมาซะ เจ้าว่าไงนะ และเจ้า หัดสั่งสอนลูกศิษย์ของเจ้าก่อนที่นางอ่ะจะต้องเจอกับเคราะห์ร้ายด้วย เพราะว่าเมื่อเวลานั้นมาถึง เจ้าคงได้แต่โทษตัวเอง ที่ไม่ยอมสั่งสอนนางให้ดี เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าเด็กนี่กันนะ เขาเหมือนเป็นคนละคนเลย พ่อบ้านโจ รอบคัดเลือกมันจบลงแล้ว มีตระกูลจำนวนมากเนี่ยถูกกำจัดออกไปก็เพราะท่านเลยนะ เนี่ย มันทำให้การต่อสู้รอบสุดท้าย ที่มีแผนว่าจะจัดขึ้นในเดือนหน้า เลื่อนมาเป็น2 วันต่อจากนี้ งั้น เหตุผลที่ท่านต้องการพบกับข้าก็คือ โอ้ เพราะว่าตระกูลหลัวน่ะ ไม่เคยเข้าร่วมในการต่อสู้รอบสุดท้ายของเจ็ดตระกูลใหญ่มาก่อนเลย มันมีบางอย่าง ที่ท่านควรจะต้องรู้ไว้นะ จริงๆแล้ว พื้นที่ที่จะใช้ต่อสู้ในรอบสุดท้ายเนี่ยจะแตกต่างกันทุกครั้ง แล้วก็กฎจะเปลี่ยนไปตามความเหมาะสมด้วย แต่สิ่งที่ยังเหมือนเดิมอยู่ก็คือความโหดร้ายและก็ความรุนแรงของการต่อสู้ครั้งนี้ งั้น มันก็ไม่ได้จัดขึ้นในเมืองเมคามังกรนี่นะสิ การแข่งขันประลอง100ตระกูลเนี่ย จัดขึ้นเป็นประเพณีสืบต่อกันมานับพันๆปี ที่เมืองนี้ไม่ใช่เหรอ เนี่ยน่ะ เป็นแผนของตระกูลจักรพรรดิ การเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมที่จะต้องต่อสู้โดยกระทันหัน จะทำให้เห็นพลังที่แท้จริงของทั้ง7ตระกูลใหญ่ และยิ่งตัวแทนของ7ตระกูลใหญ่แข็งแกร่งมากขึ้นเท่าไหร่ พื้นที่และสภาพแวดล้อมเนี่ย ก็ยิ่งยากขึ้นมากเท่านั้น ครั้งเนี้ย คาดว่าจะเลวร้ายที่สุดเท่าที่เคยมีมา ฮะ พ่อบ้านโจไม่ต้องประหลาดใจไป ที่เมืองเมคามังกรเนี่ย มีค่ายกลวาร์ปขนาดใหญ่ระดับ8อยู่ เพื่อสามารถส่งพวกเราไปที่ไหนก็ได้ภายในอาณาจักรเทียนอยู่นี่ และนั่น คือสถานที่ที่จะจัดการต่อสู้รอบสุดท้าย เป็นอย่างนี้นี่เอง ตระกูลจักรพรรดิเนี่ยรอบคอบจริงๆ แต่ว่าการใช้ค่ายกลวาร์ปขนาดใหญ่ เพื่อการแข่งขันประลอง100ตระกูลเนี่ย ช่างน่าเสียดายจริงๆพ่อบ้านโจ ความสามารถของท่านเนี่ย ช่วยเปิดหูเปิดตาของพวกเรา แต่ว่าพวกเราอ่ะ ก็ยังอยากจะถามอะไรบางอย่างกับท่านอยู่ ท่านมีความมั่นใจมากแค่ไหน ถ้าต้องเผชิญหน้ากับหวงปู้ชิงเทียน ไม่มีเลย โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ